แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับมาลงแรงกันเช่นเคย วันนี้มาเจอกัน Division 2นะโอ้โหทุกคนเมื่อไหร่เราจะได้ขึ้น Division 1กันสักทีนะ <laughs> วันนี้มาในแผน 4-2-2-2 นะครับ Possession Game นะจาก แมตช์ที่แล้วเป็น 4-4-2 นะครับลองเปลี่ยนเป็น 4-2-2-2 บ้างนะครับก็ลองไปเรื่อยๆนะครับ หาอะไรที่มันลงตัวนะครับก็ยังเป็นพี่เจชนาทิพย์ครับยืนคู่กับมูซาเดียบี้นะกลางรุกเนาะ กลางรับก็เป็นซาคาเรียนะยืนหนึ่งเลยว่ะ <laughs> เบียดโรดี้ได้เฉยทุกคนแต่ ผมก็ยัง ก้ำกึ่งนะคือใครลงก็ได้ทุกคนโรดี้ซาคาเรียก็ได้หมด แต่ซาคาเรียจะมีความดุดันมากกว่านะครับในการเข้าแย่งบอลคู่แข่งมาในแผน 4-1-3-2 นะครับหน้าเป้าเอ็มบัปเป้ประกบคู่ซาร่าครับกลางรุกชไนเดอร์โอ้โหตัวนี้อยากได้มากๆเลยทุกคนถนัด2เท้าแล้วมีความคล่องมีความเร็วนะฮะ ปีกซ้ายเนย์มาร์จูเนียร์ปีกขวาลุยฟิโก้ครับกลางรับดีแคนไลท์ตัวเดียวแบ็กซ้ายนูโน่เมนเดสแบ็กขวาชูกุนเด้เซนเตอร์แบ็กเป็นมาควินยอสประกบคู่ลูดิเกอร์มีแทสเตเกนนะครับจอมหนึบนะครับยืนเป็นผู้รักษาประตูสำรองที่เด็ดๆก็จะมีมาเกเลเล่เบลลิงแฮมโรนัลดินโญ่อุสมานเดมเบเล่นะครับ โฟเดนด็อกบาเมสซี่จัดหนักจัดเต็มเลยนะ ฟิลิปคอติบก็มีนะฮะ ได้หมดนะครับจะยิงไกลจะเปิดโค้งนะของคู่แข่งนะครับ จัดไปวัยรุ่น ของเขาบุกทางข้างนะครับ 4-1-3-2 แบบกว้างนะครับ เราต้องมาแก้แผนกันหน่อยนะเอาตัวประกบหน่อย ไปลุย จัดไปฮะ ก็เอ้าเป็นคู่แข่งนะครับได้เขี่ยลูกเริ่มก่อนนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์ประคองไว้นะครับดักบอลแล้ว โมดิตนะครับสวย ลูก้าโมดิตครับลูก้าโมดิตมาที่ซาคาเรีย possession game นะของเราใจเย็น เดียบี้ เสียบอลกลางอากาศไปนะครับคู่แข่งมาแล้วครับเวลลี่ชไนเดอร์มีความเร็วนะตัวนี้ยิงได้2เท้าซะด้วยแล้วเอ้าเขาเลือกที่จะส่งนะครับน่าจะซัดไปเลยนะ แล้วยังเก็บจังหวะ2ได้ครับดีแคนไลท์เอ้ายังติดแล้วโมเมดซาร่ายิงโอ้ออกยังโชคดีนะครับที่เป็นเท้าขวาหรือเปล่า โอ้ยถ้าเป็นเท้าซ้ายนะเรียบร้อย เราก็โชคดีไป แทสเตเกนนะครับผู้รักษาประตูทั้งสองฝั่งนะครับเป็นคนเดียวกันนะแต่ของเราเป็น best player ครับขอซากุต้า ออกมาที่มาควินยอสตั้งใหม่ตั้งใหม่ใจเย็นลูกพี่มาที่รูดิเกอร์ ไปไม่ได้นะครับเราเล่นให้เหมือนบอลในสนามจริงเลยนะครับแทสเตเกนออกมาที่รูดิเกอร์ครับ ไป
Se destaca más cuando juega
จ่ายมาสวยลูกนี้ครับเอ็มบัปเป้ได้มีพื้นที่กระชากหน่อยครับ
y distribuyendo la pelota a los jugadores más creativos.
แต่ก็ยังเต็มนะ ครับไปไม่ได้ เอ็มบัปเป้ cross ข้ามฟากมาที่เดียบี้ถึงหรือเปล่าไม่ถึงเนย์มาโอ้โห
Cuando está plantado por delante de línea defensiva es un escudo
มันดูเหมือนจะถึง นะทุกคนแต่มันไม่ ถึงว่ะ มันไม่ เหมือน
muy eficaz.
patch เก่าๆนะครับที่ cross ข้ามฟากแล้วนักเตะแบ็คเขาวิ่งตามไม่ทัน หรือปีกเขาตามไม่ทันนะ เอา แล้วเขาเลี้ยงออกไป เขาติดธุระหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็เป็น เอ็มบัปเป้ครับได้โอเคเรนิลโดฝากเข้ากลางที่ซากาเลีย สวยฮาแลนด์จังหวะเดียวที่ลูกู one two แล้วแทงทะลุช่องมาที่มูซาเดียบี้เรียบร้อยโอ้โห เกมเร็วของเรานะฮะ1-0นะครับ Wanted ออกนำไปแล้ว มาดิครับ
Una combinación
เขาจะแทงตัดหลังหรือเปล่าไอ้
fantástica.
แทงมาจริงๆด้วยครับลูกากูประคองไว้ได้
Cómo se entienden estos dos jugadores. Cuando se encuentran son peligrosísimos.
คอสซากุต้าครับ ใจเย็น ออกมาที่แทเตเก้นครับบิวอัพ สไตล์บิวอัพนะครับถ้าไม่มาบีบผมเนี่ยผมก็บิวอัพหาช่องไปเรื่อยนะครับเอ็มบัปเป้
Que dejar que los rivales reaccionen.
มาที่ซาคาเรียแต่ในเกมกับชีวิตจริงมันต่างกันนะในเกมมันจะค่อนข้างไวนะครับแทงทะลุช่องเอ้าสวยงามเดียบี้หักเข้าในโอ้โห จริงๆมันน่าจะคล่องกว่านี้นะเดียบี้นะเสียดายว่ะลูกเมื่อสักครู่ ใจเย็นไม่ต้องบีบนะครับเอ็มบัปเป้ประกบตัวพอ ปีกนะเอ็มบัปเป้มันอยู่ปีกซ้ายนะผมดู minimap เอานะครับเมื่อสักครู่ เอ้ยไม่ได้ประคองพอ ไอ้ ลูกูนิดเดียวเอ้ยโอ้อ่านเกมได้แล้วนะแต่ว่า ช้าไปนิดเดียวนะครับเอาโอเคมาคินยอสครับตั้งใหม่แทสเตเกน ออกมาที่เรนิลโดฮะมีพื้นที่ครับเอ็มบัปเป้รอรับบอลสวยที่ซาคาเรียเอ็มบัปเป้ทำทางมาแล้วครับให้ไม่ได้ก็ยังไม่ให้นะครับซาคาเรียแทงทะลุช่องมาเรนิลโดมาที่เอ็มบัปเป้ one two สวยงามหลุดหรือเปล่า มีตัวประกบนะครับแล้ว cross ข้ามฟากมานะฮะที่มูซาเดียบี้มูซาเดบี้จี้จี้จี้แล้วลองซัดเองโอ้โหเรียบร้อย 2-0 พูนสวัสดิ์นะครับ มูซาเดียบี้โอ้โหมันต้องอย่างนี้สิลูกเฮ้ย ของจริงว่ะ ต่อบอลนะครับเราก็เล่นเหมือนลิเวอร์พูลเลยนะทุกคนนะ <laughs> ฉกฉวยโอกาสบอลยาวแบบแม่นๆจากฟันไดกับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เอ้าชิปหายแล้วยังดีใจไม่ทันไรแต่เอ้ยซาร่าเอ้าเขายังไงเนี่ยชะงักไปนิดนึงนะครับ
Adivinara la dirección,
โชคดีไป
la pelota iba
เอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้
con tanta velocidad que era casi imposible de atajar.
สวยงามถึงลูกา กูครับถึงโมดิต มาที่เออร์ลิงฮาแลนด์
Un remate violentísimo.
cross ข้ามฟากมาลูกนี้ตัดหลังกุนเด้ได้หรือเปล่าเอ็มบัปเป้มีความเร็วตัดเข้าในตัดเข้าในแล้ว double touch แล้วซัดโอ้โห
Con una ventaja de 2 goles, no tienen por qué volverse locos para buscar otro.
เขาดัก ทางถูกว่ะ แล้วลูก นี้เป็นเกมสวนกลับไว้ครับด้านบนมีหลายตัวเลยนะครับขอตากุต้าเอาหน่อยเพื่อน ชนไปทีนึงครับ มูซาเดียบี้ไม่รีบไม่รีบใจเย็น
Y la jugada se terminó ensuciando.
มูซาเดียบี้ครับจี้เลี้ยงจี้เลี้ยงจี้มา
No había mucho para hacer.
แล้วยังไม่ เสียบอลนะครับจบครึ่งเวลาแรกไปด้วยสกอร์2-0ครับ Wanted ออกนำไปก่อน แมตช์นี้นี่แบบว่าขึ้นนำไวไงมันเลยเล่นแบบผ่อนคลายนะทุกคนนะยิ่งนำ2ลูกแล้วยิ่งผ่อนคลายสุดๆอะ อะไรก็ทำอะไรก็ดีไปหมดนะผมคิดว่านะ มา อย่างมัน ก็มาที่ซาคาเรียฮะ ที่มาควินยอส ออกมาที่คอสซากุต้า อ่ะ คืนมานะครับซาคาเรีย หาจังหวะอยู่นะครับซาคาเรีย ออกมาที่ลูดิเกอร์ สวย ลูกากูครับออกมาที่เอ็มบัปเป้เอาเลี้ยงจี้ครับสไตล์ปีกเราเลี้ยงจี้อยู่แล้วแล้วเอ้ยบอลออกไปนะครับ เป็นปีกที่ดีต้องได้บอลแล้วจี้ใส่คู่แข่งเลยนะทุกคนนะไม่ต้องเลี้ยงหนีนะทุกคนนะ เดียบี้ลงมาประคองเอ้ยทันหรือเปล่าไม่ทันนะครับขอติดรับบอลไว้ได้หาแล่นดักกลางนะครับแล้วขอติดมาแล้วครับ ปีกขวาเอ้ยแบ็คขวาของเรานะครับประคองโมดิชช่วยตรงกลางเอ้ยขอติดจะไปไหนแล้วเห็นไหมเล่นเกมรับดีๆอ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าจะจ่ายหรือว่าจะทำอะไรดีนะครับ เพราะว่าเราประคองดักยืนตำแหน่งดีนะซาคาเรียยืนบัง ยังไงครับดิคันไลท์เอ้ยไปไม่ได้ครับยังต่อบอลกดดันอยู่นะครับหน้าลายเกมรับของเราขอติดขอโค้งๆมาก็เกือบได้โขกของด็อกบาร์นะครับเป็นลูดิเกอร์ขึ้นทำลายจังหวะไว้ได้
Es un recurso que tienen que seguir utilizando.
ฟิลิปคอสติดนะครับตัวสำรองของเขานะครับแสดงว่าเขาเปลี่ยนปีกซ้ายนะ
Son pelotazos que pueden hacer mucho daño.
จากเนย์ม่าร์เป็นคอสติด ใช้การโจมตีด้านข้างแน่นอนชไนเดอร์คอสมาลูกนี้ได้โขกโอ้โหติด super save ของแทสเตเกน ดีดีเย่ด็อกบาร์นะมงแบบมงดีแล้วแต่ว่ามันแทสเตเกนนะจอมหนึบอยู่แล้วนะทุกคนนะ
Desgracia para él,
แนะนำนะนักเตะคนนี้
el arquero fue mejor.
โคตรหนึบ แล้วกุนเด้ได้บอลยิงเลยลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านนะครับ ลูดิเกอร์เติมเกมลุกแต่ก็เสียบอลให้มูซาเดียบี้เอ้าส่วนกลับไว้นะครับเออร์ลิงฮาแลนด์ได้บอล เออร์ลิงฮาแลนด์โอ้โหยังไม่ค่อยมีความคล่องนะครับ
Es lo que pasa cuando
เอ็มบัปเป้ใจเย็นคืนมาที่ฮาแลนด์คืนเอ็มบัปเป้
de forma ordenada.
1-2 ไปแล้วโยกมาลูกนี้ลูดิเกอร์โอ้โหลงมาช่วยเกมรับโคตรไวเลยว่ะ ยังไงกุนเด้ข้ามฟาก
Sus compañeros se metían entre los defensores e intentó habilitarlo.
ที่นูโน่เมนเดสนะฮะ คอติดดูเหมือนเขาจะเล่นขึ้นเกมทางคอติดเป็นหลักนะครับในการเปิดโขกนะคอสตากุต้าเอาบอลมาสวยแล้วยังไงพลิก แข็งแกร่งกว่านะครับ โมดิตลูก้าโมดิตนะครับได้บอล กินพื้นที่มาลูก้าโมดิตเอ้ยจานฟ้ามา 1-2 ครับไปแล้วอ้าวสวยลูก้าโมดิตได้บอลหรือเปล่าไม่ได้นะครับ เมนเดสแข็งแกร่งว่ะ เป็นยังไงขอติดไปไหนขอติดไปเองนะครับขอติดสุดเส้นสุดเส้นสุดเส้นไม่ได้เปิดนะครับเดียบี้ แก้เพจหน่อยแก้เพจหน่อย สวยโหต้องเล่นงี้สิ เรนิลโดครับออกมาบาเป้โอ้โหน่าจะคืนนะครับ จังหวะนี้เรารีบเองแต่ยังเก็บบอลไว้ได้ โมดิต ลูก้าโมดิตครับโมดิตมาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์แทงมาที่มูซาเดียบี้สวยงาม แล้วแทงต่อมาที่ลูกากูเก็บบอลได้หรือเปล่าโฉบสวยงามคือมาที่เดียบี้ครับเดียบี้เดียบี้เอายังไงดี หลบไปเองครับสุดเส้นเดียบี้หยอดลูกนี้ก็ไม่ได้โขกนะโอ้โหได้กดดันอยู่นะครับ แล้วจะเป็นเกมสวนกลับนะครับดอกบาว่าไง คือมาที่ชไนเดอร์ชไนเดอร์นี้มีความเร็วแล้วมีความคล่องนะยิงได้2เท้าด้วยนะถนัด2เท้า เดนิโดออกมาที่คอตากุต้าครับ คอตากุต้าคอตากุต้าครับใจเย็นหาเพื่อนแทงมาที่ลูก้าโมดริชสวยพลิกวน สวยงามเอ้า โห จ่ายไม่ดีนะครับแล้วเป็นด็อกบาร์ได้บอลแล้วปั่นเรียบร้อย2-1โอ้โหของจริงว่ะ เขามองเห็น minimap ได้ไงเขามองเห็นนักเตะได้ไงวะของเรายังมองไม่เห็นเลยนะ โอ้แทงอย่างสวย ดีดีเย่ด็อกบาร์ 2-1 แล้วนะครับมา โรดี้ลงมาช่วยหน่อยพอสโคครับเปลี่ยนตามตำแหน่งตามสไตล์เลยนะครับเอ้ย ตัวนารี่จะเป็นออเคไออังเคิลแมนนะครับไอ้คู่แข่งเปลี่ยนแผน 4-1-2-3 แล้วนะ โอ้ฟิโก้เกมลุกเลยนะครับ AMF แล้วมีซาร่ายืนปีกแทนนะครับ ก็เขาน่าจะเอาทวงประตูคืนนะครับให้ไวที่สุดมันยังเหลือเวลาอยู่นะครับประมาณ5นาที หาแลนด์นะครับได้บอลเอ้ยเหลือแค่นาทีเดียวนะครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บ เดนิโด บัปเป้ครับเอ้ยแล้วครับล้นแล้วครับ Wanted เกิดอาการล้นขึ้นมาทันทีครับคอร์สข้ามมาไม่ผ่านเดียบี้ครับ เอ้าแล้วกรรมการก็เป่านกหวีดจบครึ่งเวลาหลังไปแล้วนะครับโอ้โห เป็น Wanted Channel เก็บกำชัยไปได้ครับเก็บ3แต้มไป เรียบร้อย ชนะ เฮ้ยอีกโอ้โหอีก40แต้มก็ประมาณ3เกมนะต้องชนะน่าจะประมาณ3เกมถึงจะได้ขึ้นD1นะครับ โอ้โหสุดปังเลย ของเขามาอดีตดิวิชั่น1เก่านะครับ มันสุดๆเลยนะเกมนี้ครึ่งแรกนี้เราต่อบอลดีนะจนมาช่วง ท้ายๆครึ่งหลังนะครับเราเสียสมาธินะครับตั้งใจจะเล่นเกมสวนกลับไวตลอดเลยครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ